อ่ะคราวนี้พร้อมแล้วรายการข้างนอกอย่างว่าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเราจะเปิดประตูออกไปแล้วบอกคนไข้ว่าพร้อมแล้วค่ะให้เขามุฟไปได้เลย
อ่ะเปิดสิ
เราจะเปิดประตูนู่นค่ะเปิดประตูหลังตึก เพื่อเอาคนไข้มาใช่ค่ะ
เปิดสิเปิด เอาทำสิ
เราจะเปิดประตูหลังตึกเพื่อบอกว่าเราพร้อมแล้ว
เปิดใครพยาบาลเปิด
ออกไปได้ออกไปได้เรายังไม่คอนออกไปได้
ไม่ไม่ปิดไง
ไปเลย
เปิดเลย
ไม่ต้อง sterilize มันแค่สะอาดหนูเปิดเลยเราไม่ได้แตะเปิดให้เขาเข้ามาค่ะบอกพร้อมแล้วค่ะ
ใช่เรายังไม่แตะคนไข้ พร้อมแล้วค่ะ
โอเค
ใคร
เรียนให้ก่อนเนาะ
คะ
อ่ะ
น้องแนนน้อง
หัวแม่นตาเหรอคะ
มันแน่
น้องแนนติดอะไรไหมข้อ5เหรอคะ
เพราะว่าตอนนั้นเราบอกว่าเรากลัวว่า แล้วตอนปั๊มก็ต้องปั๊มข้างในห้องนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่เราไม่ลากออกมา
ถ้าหนูจะดูข้างในหนูต้องไปดูจอ จริงเหรอ
เพราะตอนนี้เขาไม่ให้เข้าได้ไหม
ไปดูจอบอกไปดูข้างในต้องไปดูจอ
ใช่ มีบางคนถ้าเกิดเขาไปดูในห้องแล้วเข้าไปดูที่จอก็ได้นะ
ดูที่จอ
แต่คนที่ปฏิบัติจริงเนี่ย ดูของจริงก็ได้นะ เพราะว่าเขาจะเอาเราเป็น node เด้เป็น node ที่รับคนไข้ ทุกคนได้ทำแน่นอน cohort เป็น cohort อยากเห็นอยู่นในแคปซูลสงสาร
ร้อนมากเลยนะ
เวลาถ้าเกิด CPR พวกเต็งต้องช่วยกันตึงตังตึงตังเลยนะให้ดีกว่านี้พวกเต็งก็ต้อง รูดเก็บเพื่อจะเข็นของอะไรได้เลยนะไม่ใช่แบบ100คนมาช่วยไม่มีคนช่วยเรานะจะมีคนเพิ่มเอ็กต้าแค่คนเดียวเองนะแล้วเทนเวลาเต็งก็มีจำไว้ว่าทางเดินหายใจต้อง full อย่างเดียวถ้าไม่ full ไม่เข้าให้คนนั้นกดไปรอจนกว่าพวกเต็งจะแต่งตัวเรียบร้อย อุ้ยก็เห็นอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเลยนะเพราะนี่เป็นเวรอุ้ยอ้ายว่าจะตามจริงนะแต่พอดีอุ้ยอุ้ยอ้ายมันจะมาประชุมหรือเปล่านี่วันนี้เวรอุ้ยอ้าย
พี่ดาวถ้าเกิดว่า CPR ต้องใส่ชุด PPE ไหม
เต็ม
เต็ม
ใช้เฉพาะห้องนั้นถ้าไม่ฟูลห้ามเข้า
เต็ม เอาจริงเหรอ
จริงๆพี่ว่าเออไม่ได้ใส่ คือเพิ่มพยาบาลเข้าไปคนหนึ่งเอกคนหนึ่งเพิ่มไปอีกสองหมอคนหนึ่งแล้วพยาบาลเก่าคนหนึ่งเป็นสี่ เอาก็ไปเห็นแคปซูล
เอา
เอาแต่เราจะใส่แคปซูล
เอาไงต่อนี่ห้องนี้ห้องนี้มีห้องเดียว เข้ายังไง
เอาถ้าเกิดเราไม่ใส่แคปซูลเราต้องซีลรถนะพี่ ถ้าเราไม่ใส่แคปซูลเราต้องซีลรถนะ
ไม่พี่ดาวโปรจริงไม่ใส่แคปซูล
เอ้างั้นต้องซีลรถนะอาจารย์
ใช่ไม่ใส่ซีลรถ
ใส่ถือรองเท้า
ของเขา
ไอ้เก่งบอกว่ามีตั้งแต่ต้นจนจบอะไร
ไม่ในโปรจริงไม่มีนะ
เกือบ